สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะ ก็วันนี้อย่างที่เห็นนะคะ นี่มีเวลานะคะ ก็เลยทำแกงส้มใต้ไหลบัวใส่ไข่ปลานะคะ วันนี้อยากกินเป็นแนวแกงเหลืองแกงส้มใต้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ หน้าตาน่าทานมาก ทำแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ไปดูวิธีการทำกันในคลิปกันดีกว่าค่ะ มาดูเครื่องปรุงของแกงส้มใต้วันนี้นะคะ วันนี้ปูจะพาทำแกงส้มไข่ปลาไหลบัวนะคะ เป็นสไตล์แกงส้มใต้นะคะ เครื่องปรุงก็จะมีนี่ค่ะ พริกแกงส้มใต้1ช้อนโต๊ะนะคะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ แล้วเราก็มาตำเครื่องเพิ่มนะคะ เพื่อความเข้มข้นนะคะ ก็จะมีหอมแดง1หัว กระเทียม3กลีบ ขมิ้น1แง่งนะคะ แล้วก็พริกประมาณ10เม็ดค่ะแล้วเราก็จะเพิ่มกะปิเข้าไปนิดนึงเพื่อความเข้มข้นนะคะเนื้อปลาวันนี้เราก็จะใช้ปลาเนี่ยค่ะปลาหมอตะกับแล้วก็มีปลาช่อนนะคะ แล้วก็ไข่ปลาตะเพียนค่ะ พระเอกของเราก็จะเป็นไหลบัวนะคะ แล้วก็ที่ต้องเตรียมไว้ก่อนที่จะแกงก็คือน้ำมะนาว นี่ค่ะ อันนี้ปูบีบน้ำมะนาวไว้ประมาณ6-7 ลูกนะคะอาจจะประมาณนี้นะคะ ก่อนอื่นเราก็มาโขลกเครื่องแกงอันนี้ก่อนนะคะ พริกแกงที่เราจะโขลกเพิ่มนะคะนี่วันนี้นะคะไปเดี๋ยวเราไปแกงกันเลย เอาพริกแกงส้มลงไปละลายพอเขาเดือดก็ชิมน้ำแกงก่อนนะคะ ชิมน้ำแกงก่อนเราจะปรุงรสด้วยเกลือไว้ก่อนนะคะ1ช้อนชา ก็ใส่ผงปรุงรส1ช้อนชา น้ำปลา1 ทัพพี <coughs> เอารสให้ออกเค็มนำนิดนึงไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ไข่ปลา ตามที่ต้องการเลยจ้า ไข่ปลามันจะสุกยากนะคะใส่ลงไปก่อนเนื้อปลา เดี๋ยวรอไข่ปลาใกล้สุกกันนะคะเดี๋ยวมาดูกันต่อไปค่ะ ก็ตอนนี้ไข่ปลา ก็สุกมาประมาณนึงแล้วนะคะ เราก็จะเอาเนื้อปลาลงไป นี่ค่ะ เฮ้ยเต็มหม้อเลย ก็ต้มต่อไปอีก10 นาทีจ้า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก็ต้มมาประมาณ10 นาทีนะคะเมื่อกี้หม้อเล็กไปปุ๊กก็เลยเปลี่ยนหม้อนะคะ ทำไปทำมาแบบแกงเยอะมากนี่นะคะ ปลาเราชิ้นปลาเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไหลบัวลงไป ไหลบัวสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็ใส่มะนาว ใส่น้ำมะนาวนะคะ1 ทัพพีก่อนนะคะ ปูโอเคกับความเปรี้ยวเท่านี้แล้วนะคะ ก็คือ ค่อยๆเติมน้ำมะนาว แล้วก็ค่อยๆปรุงเอารสที่ชอบเลยนะคะ ถ้าใครที่ชอบน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลลงไป ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ใครชอบผงชูรสก็ใส่ผงชูรสลงไปได้นะคะ ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะคะ แต่ว่ารสชาติแกงส้ม แกงเหลืองไข่วันนี้นะคะ ก็ปูก็จะเอารสชาติประมาณนี้ เปรี้ยวนำเค็มตาม แล้วก็มีเผ็ดด้วยนะคะ ก็เท่านี้ละค่ะ ไปเดี๋ยวไปทานอาหารกัน เดี๋ยวไปทานข้าวกันจ้า
และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากป้าปู ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าปูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงเหลืองไข่ปลา ไข่ปลาตะเพียนนะคะ ใส่ปลาหมอตะกับ แล้วก็มีปลาช่อนใส่ไหลบัวนะคะ ก็รสชาติก็จะออกเปรี้ยวนำ เค็มตาม เผ็ดนิดนึงนะคะ ก็รสชาติรอบนี้คือแกงเหลืองเนี่ยปูไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลเนาะ เพราะฉะนั้นรสชาติก็จะเป็นแกงที่ไม่มีน้ำตาล ก็คือก็จะออก เปรี้ยวเค็มเผ็ดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นรสชาติแกงเหลืองที่ปูคุ้นเคยนะคะ นี่ แต่ใครที่อยากจะใส่น้ำตาลหรือใส่ผงชูรสอะไรก็ใส่ไปได้เลยนะคะ นี่ มาค่ะ มาชิมกันเลย เปรี้ยวมะนาว ไหลบัวมีความกรอบกรุบ อร่อย ไหนชิมเนื้อปลาหมอตะกับ ปลาหมอตะกับไปตกมาวันนู้นนะคะ สุดยอดอ่ะ นี่ นะคะ น่าทานมากเลย มา อร่อย ไหลบัวกรุบกรอบมาก มากินไข่ปลากันดีกว่า ไข่ปลาตะเพียนนะคะ อยู่ใกล้ทะเลก็จริงแต่ไม่ได้เอาปลาทะเลมาแกงเนาะ เอาปลา น้ำจืดนะคะ ได้ปลาที่ได้มาจากอ่างดอกกลาย นี่ค่ะ มา คือดีอ่ะ <laughs> อร่อย เปรี้ยวปี๊ดเลยนะ เปรี้ยวเค็มเผ็ดจ้ะ สุดยอด สมเป็นแกงเหลืองจริง <laughs> เอาละค่ะ ป้าปูก็ขอตัวไปทานอาหารกันดีกว่านะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ลาไปด้วยแกงเหลืองถ้วยนี้ ปลาหมอตะกับอร่อยมาก